เมื่อก้าวเข้าสู่ดินแดนที่มีตำนานเก่าแก่แต่ครั้งอดีตอย่างจังหวัดนครนายก แน่นอนเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังแห่งดินแดนนี้ย่อมเป็นที่โจทย์ขานกันต่างๆนานา แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถจะสืบทราบความเป็นมาตั้งแต่ครั้งที่ยังไม่ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสและการดำเนินชีวิตพรหมจรรย์ของเกจิอาจารย์เรืองนามแห่งจังหวัดนครนายกหลวงพ่อสนิท หรือพระครูวรเชษฐนิวิทย์แห่งวัดลำบัวลอยตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก พระคณาจารย์ผู้ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยปฏิปทาที่น่าเลื่อมใส ภายใต้พระบวรพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านยังเคร่งครัดด้วยวัตรปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ย้อนหลังไปในสมัยที่หลวงพ่อสนิทท่านยังคงเป็นฆราวาสในช่วงเยาว์วัย หลวงพ่อสนิท ท่านไม่ได้เป็นคนจังหวัดนครนายกท่านเกิดและใช้ชีวิตในช่วงเด็ก ในอำเภอศรีมโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี แต่ด้วยความหักเหของชีวิตทำให้ท่านต้องระหกระเหติดตามพี่สาวมาปลูกร่างสร้างฐานทำมาหากินอยู่ที่บริเวณใกล้ๆวัดลำบัวลอยในปัจจุบัน ท่านทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยพี่สาวในการดำรงชีวิตจนกระทั่งท่านอายุได้ 23 ปี ฐานะของพี่สาวของท่านก็พอจะมั่นคงขึ้นบ้าง ส่วนตัวของท่านเองจึงได้ขยับขยายเพื่อที่จะอุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสาวพัส เนื่องจากอายุของท่านก็เลยเกณฑ์ที่จะบวชเรียนแล้ว ท่านจึงขอลาชีวิตทางโลกกับพี่สาวด้วยใจที่ตั้งจิตเอาไว้ว่าเกิดเป็นชายทั้งที ต้องขอบวชเรียนสักครั้งจึงจะสมกับความเป็นชาย ในครั้งแรกนั้นท่านหวังเพียงจะบวชสัก1 พรรษา พี่สาวของท่านก็ไม่คัดค้านแต่อย่างใด บ้านที่อยู่ก็ใกล้กับวัดอยู่แล้ว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของท่านในเพศพรหมจรรย์ณพัทธสีมาวัดลำบัวลอยซึ่งในสมัยนั้นท่านได้เล่าให้เราฟังว่า วัดลำบัวลอยในอดีตเป็นเพียงวัดที่ค่อนข้างจะทรุดโทรมเต็มที ด้วยเพราะว่าที่นี่ธุรกันดารเป็นอย่างมาก หน้าน้ำก็มีน้ำมากจนเกิดน้ำท่วมส่วนหน้าแล้งก็แล้งเสียจนไม่มีน้ำจะกิน ชาวบ้านจึงมีฐานะที่ค่อนข้างจะยากจนข้นแค้น ทำให้วัดพลอยไม่มีพระอยู่ประจำนัก ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็จะมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เพียง7 หรือ 8 รูปเท่านั้น ส่วนพอเมื่อออกพรรษาไปแล้ว บางปีก็แทบจะไม่มีพระเลยก็มี ทำให้วัดลำบัวลอยนั้นขาดการดูแลเอาใจใส่ สภาพของวัดจึงชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่เดิมนั้นมีเพียงกุฏิเพียงสองหลัง เป็นหลังคามุงจาก หอฉันและหอสวดมนต์มีเพียงหลังเดียวก็ผุผุพังๆ สภาพรอบๆวัดก็ลำบาก ชาวบ้านหรือพระจะไปไหนมาไหนก็ต้องอาศัยการเดินเท้าเป็นหลัก หากจะเดินทางไปยังจังหวัดปราจีนบุรี ก็ต้องเดินเท้าไปสถานีรถไฟ ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่มีถนนถึง 4 กิโลเมตร ถ้าจะไปตลาดปากพลีก็ต้องเดินเท้าไปตลาด ระยะทางถึง 7 กิโลเมตร เนื่องจากในสมัยนั้นไม่มีรถเข้ามาในเขตวัดลำบัวลอย ด้วยเหตุที่เป็นเพียงชุมชนเล็กๆ แต่จะมีใครสักกี่คนจะรู้ว่าที่วัดลำบัวลอยอันเก่าแก่ทรุดโทรมนี้ จะสามารถเจริญรุ่งเรืองได้ดังเช่นปัจจุบันนี้ เพราะพระสนิทที่บวชใหม่รูปนี้
อาตมาก็ที่มาบวชอยู่วัดลำบัวลอยนี่ก็ บวชเมื่ออายุ 23 แต่ ตาม ธรรมดาแล้วหลวงพ่อมาจากคนพื้นนี้ เพราะเกิดอยู่อำเภอศรีมโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้มาช่วยพี่สาวทำ <coughs> มาหากินอยู่ใน บ้านลำบัวลอยเนี่ย อายุครบ23ราชทหารแล้ว หลวงพ่อได้ <coughs> มาบรรพชาอุปสมบทที่วัดลำบัวลอย ในที่วัดลำบัวลอยนี่ที่บวชอยู่ก็ ไม่มี อาจารย์มีแต่อาจารย์อยู่จำวัดอยู่ชั่วคราวชั่วคราว พรรษาสองพรรษาแล้วก็สึกไป วัดนี่มีกุฏิอยู่ สองหลัง มี หอฉันหอสมนอยู่หลัง มีศาลาอยู่ข้างหลังผุผุพังพัง
เรื่องราวของหลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายก พระคณาจารย์แห่งดินแดนที่เคยแห้งแล้งในอดีต พระเกจิอาจารย์ผู้ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหากระจายอยู่ทั่วประเทศ หลังจากที่หลวงพ่อสนิทท่านได้อุปสมบทที่วัดลำบัวลอย เมื่อท่านอายุ 23 ปีนั้น โดยแต่เดิมท่านตั้งใจที่จะบวชเรียนเพื่อให้สมกับความเป็นชายอย่างสมบูรณ์เพียง1 พรรษาเท่านั้น แต่เมื่อท่านได้เข้าสู่การศึกษาธรรมะและพระปริยัติธรรมแล้ว ท่านก็เริ่มที่จะซาบซึ้งในพระพุทธศาสนา และมองเห็นทางสู่ความสงบร่มเย็นพ้นทุกข์จากทางโลก ความสุขที่บังเกิดหลังจากที่ท่านได้รู้จักกับสิ่งที่เป็นกิเลส อันเป็นหนทางสู่ความทุกข์ที่เราท่านสามารถที่จะปลดปล่อยไม่ยึดติดกับวัตถุซึ่งนั่นก็หมายถึงการปลดปล่อยความทุกข์ให้สูญสลายไปกับทางโลกที่ท่านละทิ้ง อันจะเกิดความสงบสุขแก่ชีวิตในสมณเพศจิตใจของหลวงพ่อที่คิดว่าจะบวชเรียนเพียง1 พรรษาก็มาลายหายไป แม้สภาพความเป็นอยู่ในวัดลำบัวลอยในอดีตนั้นจะไม่สะดวกสบายเพราะถาวรวัตถุต่างๆนั้นไม่ใคร่ที่จะสมบูรณ์เนื่องจากความชำรุดทรุดโทรม แต่นั่นกลับไม่ใช่อุปสรรคในการศึกษาธรรมะที่ท่านกำลังซาบซึ้ง
ได้ดำเนินการและได้พัฒนาการแล้วญาติโยมในพื้นนี้เป็นคนยากคนจนมาก ธรรมดาจะไปจังหวัดนครนายกก็ต้องเดินทางเท้าจะไปจะไปจินก็เดินไปขึ้นรถไฟ4 กิโล ถึงสถานีรถไฟ ต่อไปทางปากพีไปซื้อข้าวซื้อของกินก็ ตลาดปากพีก็ เดิน7 กิโล มันหนทางธุรกันดารที่สุดนะ มัน หน้าน้ำก็น้ำมากหน้าแล้งก็ อดน้ำ <coughs> มัน เป็นธุรกันดารมาก ก็หลวงพ่อจำพรรษาเรื่อยมาก็ตั้งใจ ก็คิดจะ บวชพรรษาเดียวก็จะสึก นี่เรามาได้อบรมทาง วิปัสสนากรรมฐาน จากหลวงพ่อ อุปัชฌาย์อาจารย์แนะนำก็หลวงพ่อก็เลย จิตใจมันก็เลย มายึดมั่นถือมั่นในทางเพศฆราวาส
วันเวลาที่ผันผ่านไปโดยรวดเร็วหลวงพ่อสนิทท่านก็ยังเพียรศึกษาธรรมะจากพระปริยัติธรรม และเมื่อท่านมีโอกาสเดินทางไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับบรรดาพระเกจิอาจารย์ในสมัยนั้น ยิ่งทำให้หลวงพ่อสนิทไม่คิดที่จะละทางธรรมกลับไปสู่ความยุ่งเหยิงทางโลกอีกเลย ท่านกลับตั้งมั่นที่จะศึกษาปฏิบัติและหวังที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง ด้วยความเคร่งครัดในวัตรปฏิบัติและตั้งใจจริงที่จะเป็นพระที่ดำรงกิจตามพระธรรมวินัย ในพรรษาที่5หลวงพ่อสนิทท่านก็ได้รับตราตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดลำบัวลอย เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสในครั้งแรกนั้นหลวงพ่อสนิทท่านตั้งใจไว้ว่า วันหนึ่งข้างหน้าท่านจะสรรสร้างทำนุบำรุงให้วัดลำบัวลอยและชาวบ้านให้เจริญรุ่งเรืองให้ได้ในอนาคต ในขณะนั้นการศึกษาของท่านก็ค่อนข้างที่จะเรียนรู้วิชาต่างๆมากขึ้น ขาดแต่เพียงการธุดงค์หาความวิเวกในการบำเพ็ญภาวนาสมาธิ การทำวิปัสสนากรรมฐานในสถานที่ที่ปราศจากการรบกวนจากโลกภายนอกเพื่อให้บรรลุถึงแก่นแท้ของธรรมะ ท่านจึงออกธุดงค์ในเวลาต่อมาแต่ด้วยเหตุที่ว่าวัดลำบัวลอยแห่งนี้ ไม่ค่อยจะมีพระสงฆ์จำพรรษา ทำให้การธุดงค์ของท่านจึงได้เพียงเดือนละเพียง15 วันเท่านั้นเพราะท่านเป็นห่วงวัดเนื่องจากไม่มีใครดูแล แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำคัญ ท่านธุดงค์ทุกเดือนยกเว้นในช่วงเข้าพรรษา เป็นเวลาต่อเนื่องกันถึง8 ปี
อาจารย์ของหลวงพ่อ เป็นโยมลุงนะ เป็นโยมลุงแกเป็นฆราวาส เป็นฆราวาส เมื่อแกบวชเป็นพระอยู่นั่นน่ะ ไม่ ใจดีทั้งโลกท่านก็ถือศีลเป็นฆราวาสอยู่ เป็นนิจศีลเลย ทีนี้ เมื่อแกเป็นพระอยู่นะวิชาแกเก่งในด้านวิชามากหลายอย่าง แต่พูดถึงไอ้วิชาที่คนเห็นมากอยู่ประจำวัดเนี่ย แกทำไม้ทองหลาง แล้วก็เมื่อตัวแก จะตายทีนี้ก็อาตมาก็เอาตัวท่านมารักษา เอาตัวมารักษาที่ ปฏิบัติที่วัดนี่ ก็ แกก็ ตาย แกก็หมดอายุ เมื่อแกหมดอายุอาตมาเอาศพไว้ 3-4 ปีเนี่ยแล้วก็ทำศพเมื่อทำศพแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแจก ในงาน มานึกถึงไอ้วิชาชิ้นเอกที่แกทำตะเข้ ตะเข้ ก็เอาไอ้ วิชาแกมาทำตะเข้ ทำตะเข้ทำตัวข้อตัวแกเป็นฆราวาสจะทำเหรียญก็ไม่เหมาะสมเหมือนกัน เอาวิชาชั้นเอกเนี่ยนะทำตะเข้ ทำตะเข้ดิ 7,779 ตัว
จากที่ท่านได้ธุดงค์นั้นทำให้ท่านมีประสบการณ์ในการบำเพ็ญภาวนาในวิปัสสนากรรมฐานสมัยนั้นพระเกจิอาจารย์ดังๆหลายรูปด้วยกันที่ท่านอยากที่จะไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาวิชาต่างๆซึ่งในจำนวนพระเกจิอาจารย์ดังๆนั้นมีพระอาจารย์เสงซื่อสัตย์แห่งวัดสันสี
แล้วก็ทำตะเข้โทน
ผู้ซึ่งถือว่าเก่งที่สุดในจังหวัดนครนายกในสมัยนั้น แต่หลวงพ่อสนิทท่านล่วงรู้ช้าเกินไป หลวงพ่อเสงได้ลาชีวิตพรหมจรรย์มาเป็นฆราวาสเสียก่อนแล้ว แต่อาจารย์เสงก็ยังคงบำเพ็ญภาวนาถือศีลอยู่เฉกเช่นสมัยที่ท่านเป็นพระ สมัยที่อาจารย์เสงอยู่นั้น อาจารย์มักจะทำรูปจำลองของจระเข้และเต่าเอาไว้ให้ศิษย์ว่าเป็นตัวแทนของท่านว่าเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน และเมื่อหลวงพ่อสนิทได้ศึกษาวิชาต่างๆจากท่านอาจารย์เสงไม่นานท่านก็ป่วยด้วยสังขารที่ชราภาพมาก ในที่สุดอาจารย์เสง ก็ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับหลวงพ่อสนิท ท่านจึงได้ทำรูปจำลองเป็นจระเข้เพื่อนำมาแจกในงานศพของอาจารย์เสงซึ่งมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เสงมากมายมาร่วมงาน และสร้างความกล่าวขวัญต่างๆนานาเกี่ยวกับจระเข้จำลองที่หลวงพ่อสนิทท่านนำมาแจกในงานศพอาจารย์เสงครั้งนั้น
การพัฒนาอาตมาก็โอ้ พัฒนามา หลายอริยบท ขั้นแรก วัดเนี่ยในบ้านลำลอยเนี่ยไม่มีใครปลูกกกพอทอเสือเนี่ยหลวงพ่อเป็นคนปลูกกกเป็นวัดองค์แรกเลย หน้าบึงเนี่ยที่ในบึงปลูกกก แนะนำให้ญาติโยมทอเสือกัน แล้วก็แจกญาติโยมใครจะทอเสือกันมาตัดเอาไป ตัดไปทอเสือกันแล้วก็ได้ขายเสือเป็นอาชีพ วัด ก็พอ ญาติโยม นั่นดีก็ขอเสือญาติโยมเขาก็ถวายวัดมั่งอะไรมั่งแล้วก็พอได้ มีใช้หลังๆก็มันคนมันนิยมมากนะปลูกกันเต็มบึงหมดเลย
เรื่องราวของหลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายก
ทีนี้ญาติโยมกรรมการเขา
พระเกจิอาจารย์เรืองนามในยุคนี้ผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชาวบ้านในย่านที่เคยทุรกันดารให้เจริญรุ่งเรืองเป็นชุมชนที่สมบูรณ์ดังปัจจุบันควบคู่ไปกับพระพุทธศาสนา หลังจากที่หลวงพ่อท่านได้ศึกษาวิชาการต่างๆจากอาจารย์เสงไม่นาน อาจารย์เสงท่านก็จากไป แต่หลวงพ่อสนิท ท่านยังคงศึกษาวิชาต่างๆจากตำรับตำราโบราณเท่าที่ท่านจะเพียรหามาได้ แต่ความยากจนของชาวบ้านนั้นยังคงเป็นเสมือนคมหอกที่ยังคาอยู่ในหัวใจของหลวงพ่อ หลวงพ่อสนิทท่านจึงคิดที่จะหาวิธีสร้างอาชีพเสริมเพื่อเป็นรายได้ให้แก่ชุมชน โดยท่านเริ่มจากการปลูกต้นกกในบริเวณบึงหน้าวัดแล้วก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านนำกกที่ปลูกไว้ที่หน้าวัดนี้ไปถักทอเป็นเสื่อกก ซึ่งไม่นานนักชาวบ้านก็สามารถทอเสื่อกกจนมีความชำนาญและมีคุณภาพจนปัจจุบันนี้เป็นอาชีพเสริมนอกเหนือจากการทำไร่ทำนาและสามารถทำรายได้ให้แก่ชุมชนได้เป็นอย่างดี จนต้นกกที่ปลูกอยู่ในบริเวณบึงหน้าวัดนั้นไม่เพียงพอ ต่อมาก็มีการปลูกต้นกกเพื่อทำเป็นเสื่ออย่างเป็นล่ำเป็นสัน และเมื่อชาวบ้านมีรายได้มากขึ้นฐานะความเป็นอยู่ก็ย่อมจะดีขึ้นก็มีชาวบ้านสนใจที่จะมาวัดทำบุญกันมากขึ้น ต่อมาหลวงพ่อสนิทท่านจึงค่อยๆพัฒนาถาวรวัตถุที่อยู่ในบริเวณวัดจากความชำรุดทรุดโทรมแต่เดิม รุ่งเรืองสมเป็นศาสนสถานดังที่เห็นได้ในปัจจุบัน และท่านยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการปลูกป่าและสวนสมุนไพรเพื่อการรักษาโรคภัยต่างๆตามที่ท่านได้เล่าเรียนมาด้วยหวังที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยและยากจน ทั้งท่านยังสร้างสวนวิปัสสนากรรมฐานและยังอบรมให้การศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานแก่ผู้ที่สนใจ ด้วยหวังที่จะเกิดความสงบสุขแก่ชุมชน
ผมขออาราธนาให้หลวงพ่อช่วยอธิบายนะครับ ด้านหลังที่กำลังก่อสร้างนั้นเดิมเป็นอะไรครับ
เดิมมันเป็นหอฉันหอสมนเหมือนกันแต่มัน ทำสร้างด้วยไม้ มีปวกมันกินผุพัง มากค่ะเลยพออะไร เปลี่ยน รื้อแล้วก็มาปลูกดิบปูน
ครับ
แล้วก็มัน ที่นี่ มัน อัด ถมดิน
ครับ
ขึ้น ถมดินขึ้นสูงให้พ้นน้ำแล้วปลูกเป็นในหอฉันหอสมนอย่างเก่านะฮะ
ครับ อ๋อครับ
แต่คราวนี้ทำเป็น สองชั้น
ครับ
ชั้นบนทำไว้เป็นหอเรียน
ครับ
สำหรับพระ <coughs> บวชมาแล้วศึกษาธรรมะแล้วก็สอนธรรม
ครับ
ชั้นล่างนี่ก็ เป็นหอสวดมนต์
ครับ
แล้วมีอาสนะ ให้พระ ทำหอฉัน แล้วก็เราทำด้วยปูนทั้งนั้นนะ เพื่อให้ที่นี่มันปวกชุมอ่ะ
ครับ
โอ้ กระเสาอย่างนี้เราลื้อมาอย่างนี้ล้ม
ครับอันนี้เริ่มก่อสร้างมาตั้งเมื่อไหร่ครับ
ได้3ร่วม4 เดือนนะ
ตั้ง4 เดือนแล้วนะครับ
หลวงพ่อสนิท
3 เดือนกว่า
หรือพระครูวรเชษฐนิวิทย์แห่งวัดลำบัวลอยตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก หนึ่งในบรรดาเกจิอาจารย์ที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะ เมตตาบารมีของท่านเพื่อแผ่ไปยังสาธุชนที่ต่างรุมล้อมท่านไม่เว้นแต่ละวันด้วยหวังที่จะรับบารมีและธรรมะแห่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองที่ท่านมอบให้ทุกคนทุกชั้นวรรณะอย่างที่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนสมเป็นพระคณาจารย์ผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองแห่งดินแดนจังหวัดนครนายก
ผมก็ขอให้หลวงพ่อ ช่วยอธิบายวัตรปฏิบัติ ซึ่งหลวงพ่อได้ปฏิบัติมาสม่ำเสมอนะครับ
ปฏิบัติพ่อก็ ถือ ขั้นแรกพ่อก็ยังก็ไม่นั่น ก็เป็นคน นิสัยเป็นคนหูร้ายโมโหร้าย พ่อไปได้ธรรมะของพระพุทธเจ้า มาพิจารณาแล้ว เลยเรื่องการโมโหแล้วหายไปเลย
ครับผม
ธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านว่าโกทังคัตวาสุขังเสติ ถ้าฆ่าความโกรธจะได้อยู่เป็นสุข อาตมาพิจารณาในธรรมะของท่านคนนี้ เลยเป็นคนใจดีเป็นคนใจเย็นไป ฉะนั้น การ เราถือความโกรธเนี่ย มันพิจารณาตามหลักของพระพุทธเจ้านะเพราะว่าโกทังคัตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธจะได้มันอยู่เป็นสุข
และในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันรับพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของบรรดาสาธุชนที่สดับตรับฟังพร้อมกันทั่วประเทศได้ณบัดนี้ครับ
เราพิจารณาข้อนี้ เป็นแน่แท้ แล้วก็ ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ <coughs> ได้ฟังคำอาตมาอธิบายก็พอเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ว่าอาตมาจะเป็น ผู้รู้ดี <coughs> รู้ชอบด้วย ทีเดียวนั้นไม่ได้ ขอญาติโยมทั้งหลายจง ปฏิบัติตัวของตัวเองให้พ้นอาสวะกิเลส เพื่อ <coughs> เป็นหลักชัยแห่งพระพุทธศาสนา ชั่วกาลโอกาสที่ โยมจะบำเพ็ญให้เป็นไปได้ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทั้งหลายเถิด